วันนี้เรานัดจะมาเล่นเกม <coughs> ที่ โอ้สวยงาม ที่ ผมนั้นต้องไปไหนไม่รู้ผมนั้นไม่ได้ดูอะไรมาเลย เกมนี้แค่ทำอะไรวะสวัสดีเจ้าหนู แต่เกมนี้แค่ชมวิวเฉยๆถ้าชมวิวไปหาแหม่มนู่นไป ไม่ได้ผม <coughs> ลงไปลงไปลงไป เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ทำไมผมไปไม่ได้ ถ้าผมตกไปผมจะตายไหมลอง ตกไปไปเลยไป อะไร มา ไอ เออ โอ้โห ผม ระยะทางที่ได้เลยผม ระยะทางที่ได้มาจากตรงนี้อย่างโอ้ย โอ้โหโอ้โหติดบั๊กติดบั๊กเกือบตกหรือแบ็คบูมไปแล้ว ตัวนี้คืออะไรอันนี้อะไรนี่อะไรนี่ โอ้โอ้โห โอ้โหเล่นโยคะอะไร ปัง เกมนี้ก็ไม่เป็นเกมอะไรหรือเปล่า ดิแค่ตึ๊กตึ๊กโอ้โหตึ๊กจัดโอ้โหตึ๊กจัดตึ๊กจัดพี่ โอ้ ไอ้นี่โรงแรมโอ้โหโรงแรมบ้านมึงเหรอเนี่ย มีแต่บันไดให้กูนอนแต่บันไดโอ้โห ถ้าเป็นถ้ามีจริงนี่กูวางนิวเคลียร์ใส่ดีกว่า อะไรนี่อุโมงค์อะไรนี่โอ้โหมีหนอนสะพานไหมเนาะ นี่ฮ่า ฮะมีแต่กำแพงอะกำแพงแบบ โอ้ ต้นไม้อะไรเนี่ย โอ้โหต้นไม้ ผิดรูปผิดร่างนะจ๊ะ อันนี้คือก้อนหินของผมถ้าเรานั้นมี pickaxe เราน่าจะขุดต้นไม้ครับ มันไม่แคบ เอาผม อันนี้ โอ้โหมันเบียวแต่คนไม่มีหัว อีกหน่อยก็มีคนแต่งเป็นหุ่นยนต์ละเนี่ย ทีนี้เหมือนเกมนี้ไม่มีอะไรบ้างนะแถมแหลกด้วยโอ้ยแหลกแหลกว่ะ ผม เอาล่ะผมจะเข้าไปในนี้มาสู้กันเลยปัง เข้าไปได้จะฮากว่าเดิมนะเนี่ยอะไรเนี่ยกูตกหรือแบก เฮ้ย ซอมบี้เนี่ย อะไรเนี่ยว้ายมันคือซอมบี้ มันเล่นอะไรกันตรงนี้เนี่ยโคตรไร้สาระเลย มึงอย่าจีบสาวเลย เอาลมลม ลมลม ไอ้เจ้าหัวกูติดในบ้านลุง มันใครอะไอ้ที่ไอ้อะไรอะ โอ้โหกูติดอยู่เลย กู โอ้โหกูกลายเป็นซอมบี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ มาโอ้โหตีลังกาโอ้โหโอ้โห โอ้ โห โอ้โห เฮ้ยกูเท่อะมาดิเอาใหม่เอาใหม่ ตีลังกาโอ้โหสองตลบสองตลบเอาใหม่ เป็นเท่อะ เอาใหม่ไหม ไป จอซีน่ะ อันนี้คุยอะไรเนี่ยโอ้โหภาษาอะไรนี่ภาษาเอลงเนี่ย มาตีลังกาปัง โหจอซีน่าเลย โอ้โหยังเท่ยังตึงยังอลังการอ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้นอนหลับได้สบายนะพ่อไอ้หัวน้ำตาโอ้มาไม่มีหัวอยู่แล้วผมน่าใส่หัวไว้ อะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้ปุ่มอยู่ด้วยอันนี้ไม่กดปุ่มคำสั่งนี้ ก็กดไม่ได้นะ มาตีลังกาอีกแล้ว ปังโอ้ยังตึงยังตึงครับผม กูค่อยกูจะต่อซีหนาใส่เลยต่อซีหนาตึงตึงตึง โอ้โหอย่างเท่อะอย่างตึงอะ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ กูตีลังกาว่ะกูไม่อยากต่อซีหนาเลย มาเจาะ โอ้โห อันนี้โอ้โหผมหัวทองก็ตัดได้ไหมเอาไปขาย ได้ล้านหนึ่ง กูให้อีก500,000ต่อรองด้วย ไปดูแบกดูพี่เราอะไรนี่ เฮ้ย โกโคนี่มันทำเป็นเรือ ที่เห็นเป็นหลุม เห็นเป็นหลุมนะ ไอ้เชี่ยนั่น อันนี้ โอ้โห อันนี้ไอ้ขาวขาวเหมือนกันเลยโจซี่ล่ะตึงตึงตึง มาเราจะเข้าไปในนี้อีกเลย มันไม่มีอะไร มันเข้าไปอะไรกันตรงนี้เนี่ย มาอย่างนี้ตัวจอซี่ล่ะตึง ก็ไม่เอาได้ครับ ตัวติดลิขสิทธิ์ไม่รู้นะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า กูไม่อยากทำ ติดลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์กสิทธิ์กสิทธิ์ โอ้โห ขอดูเราไปที่ภูเขาดีกว่า ภูเขาอาจจะมีอะไรก็ได้ พวกไงพวก ขอตีลังกาหน่อยนะ ไม่อยาก อันนั้นละ แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ผมไม่อยากเอาละ ทำ ผมไม่อยาก ทำ ผม เดี๋ยวก่อนนะเราขึ้นไปแล้วก็ตีลังกาไป นี่อย่างนี้แหละว่า เดี๋ยวจะไปไหนอีกวะ เฮ้ยตีลังกาตลกเฮ้ยโอ้ สงสารตลก มันช้าเกินไปมันช้าเกินไปเพราะงั้น นอนนั้นจะสามารถ ไปตรงนี้ไปตรงนี้ รู้ได้ไงไม่รู้ ว่ามีผลนี้ได้ไงแต่ขอตีลังกาแบบนึงตลก เจ็บใจอย่าไปอ่ะ โอ้โห ไอ้มันตึงอยู่แล้วอ่ะ หลุมเอาเสาอวกาศเฮ้ยเสาอวกาศเสาอวกาศ เมื่อกี้กูขึ้นอ๋อ โอ้โห มันสูงนะเฮ้ย โคตรสูงเลยนะเฮ้ยทำไมไม่พาขึ้นไปด้านบนวะ โอ้โหแม่งโคตรสูงเลยถ้ากูกระโดดไปโอ้โห <coughs> นี่น่าจะแบบแย่มากๆ แต่เกมนี้ผมแค่เล่นแค่ครั้งเดียวนั่นแหละไม่อยากเล่น 2-3 เกมหรอก เล่นแค่อันนี้อันเดียว ก็แค่มาตีลังกาเฉยๆโอ้โห แล้วก็อยู่เดี๋ยวก็จะติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวคนดูมาบอกด้วยนะครับผมว่าไอ้คือว่าติดลิขสิทธิ์ ผมนั้นไม่ค่อยรู้ลิขสิทธิ์เท่าไหร่ แต่นี่น่าจะติดลิขสิทธิ์ละ แต่พูดมันมากอยู่ YouTube เห็นแล้วโอ้โหเรียบร้อย โดนไป 2-3 คลิปแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าลิขสิทธิ์เนี่ยเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า พอติดแล้ว นี่มันขึ้นไปมันยังไม่ถึงเลยเนี่ย โอ้โหยังสูงกูจะไปหาพระเจ้าหรือเปล่าวะเนี่ย พระเจ้า โอ้โหมันยังสูงกว่านี้อีกพอแล้ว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  มาทุกคน มาละอุ้ยผิดทางผิดทาง รถทางนี้ มาทุกคน นี่จะเป็นจบคลิปแล้ว มา ผมจะตีลังกาดู ว่า จะได้กันนะ โอ้ยสุด โอ้ โอ้ เฮ้ย สู้เหรอ สู้เหรอฮะ กูเอา กูกลายเป็นซอมบี้แล้ว กระดูกกูกลายเป็นซอมบี้แล้ว จอย เออ อ้าว อันนั้นออกเกมไปแล้ว เบคอน มึงโดนกู ปัง มา เอา พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย หัวมันตั้งก่อนละ เอาไป ไปเอา โอเค พอแล้ว พอแล้ว ครับ บ๊ายบายแล้วครับผม นะ ขอแค่นี้ครับผม มา ไปละ ไป